ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 22 จังหวัด บ่ายค่ำดึกวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันพุธที่ 6 เมษายน 22 จังหวัดที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ตาก ลำพูน ลำปาง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยฝนในวันนี้ภาคใต้ 60% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ 30% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อย โดยจะเน้นตามแนวชายฝั่งทะเล ส่วนภาคอื่นๆ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนนะครับ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง แต่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากต่อไปอีก 1-2 วัน และคลื่นลมแรงสำหรับความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงทำให้เริ่มมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีลมตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ